สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง จบภายในตอน เรื่อง เมีย ไร้อันดับ ผู้ประพันธ์ นิยา บราวนี่ ให้เสียงโดย นิยา สะใภ้เวียนนา แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา นิยาอยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆ โดยการกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้นิยาด้วยนะคะ ซึ่งการกด Subscribe เนี่ย ให้กดที่กระดิ่งสีเทาทางด้านล่าง เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเห็นแล้ว รบกวนขอความกรุณาช่วยกดให้นิยาด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดต สัญญาค่ะ ว่าจะอ่านนิยายเรื่องนี้ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันจนจบเรื่อง แบบฟินๆ ไม่ขาดตอนเลยค่ะ และก็ขออนุญาตแจ้งเตือนนิดนึงนะคะ เนื่องจากนิยายเรื่องนี้ มีเลิฟซีนที่ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควรเลยค่ะ นิยาจึงจะขออนุญาตตัดตอนส่วนที่มีความล่อแหลม ออกเป็นบางส่วนนะคะ เพื่อเคารพกฎกติกาของทาง YouTube ค่ะ ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจอยากจะฟิน แบบไม่ตัดตอนเลย ก็สามารถกดเข้าไปอ่านในรูปแบบ อีบุ๊ก ได้ตามลิงก์ที่นิยาใส่เอาไว้ด้านล่างนะคะ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย สุดท้ายนี้ นิยาหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆจะชอบ และสนุกกับนิยาย ภายใต้นามปากกา นิยาบราวนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา อีกนิดนะคะ นิดเดียวแล้วจริงๆค่ะ นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายแนวโรแมนต์ 18 บวกนะคะ ไม่เหมาะกับน้องๆเด็กนักเรียนเยาวชนที่อายุต่ำกว่านี้ค่ะ ตอนที่ 7 รั้งไว้ ชานนท์ยกเลิกนัด เพื่อทำให้ภัทรดาร้อนใจ และภัทรดาก็ร้อนใจจริงๆ เธอกลัวเหลือเกินว่าเหตุการณ์จะซ้ำรอย หากย้อนเวลากลับไปได้ ภัทรดาไม่อยากขัดใจชานนท์อีก เธอควรตามใจเขาให้มากกว่านี้ แต่เธอไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้นี่สิ และก็ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วย นอกจากรอ ชานนท์ปล่อยให้ภัทรดารอถึง3วันเต็ม เป็น3วันที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของหญิงสาวเลยทีเดียว ว่างใช่ไหม มาพบผมหน่อยสิ เย็นนี้ ภัทรดามีประชุมและคิดว่าเธอคงต้องไปไม่ทันแล้วแน่ๆโดยไม่รีรอเธอก็เลือกที่จะยกเลิกการประชุมเพราะในนาทีนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะสำคัญเกินไปกว่าชานนท์อีกแล้ว เธอไปถึงก่อนเวลานัดหมายเช่นเคยหวังทำให้ชานนท์พอใจ เราคงมาเร็วเกินไปสินะ ภัทรดาบอกกับตัวเองเมื่อเห็นว่าภายในห้องนั้นไร้เงาของชานนท์เธอนั่งรออยู่อย่างนั้นจนกระทั่งผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงเต็มชานนท์ไม่เคยผิดนัดนี่นาก็เลยลองโทรศัพท์หาเขาดู ผมนัดกับคุณหรือแย่จังเลยนะผมทำงานจนลืมเวลาน่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ภัทรดาตอบไม่คิดจะถือสา ถ้าอย่างนั้นฉันกลับเลยนะคะ ด้วยไม่รู้ว่าจะต้องรอกันอีกทำไม เพราะที่ทำงานของเขาก็ไกลใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวสิจะรีบไปไหนไม่คิดถึงผมบ้างเลยหรือยังไงกันภัทรดาไม่อยากโกหกจึงเลือกที่จะเงียบ อีกชั่วโมงค่อยเจอกันนะ เขาบอกแล้วก็วางสายไป คำของเขาคือประโยคคำสั่งที่หญิงสาวต้องทำตามอยู่แล้วภัทรดาจึงรอเขาอยู่ที่นั่น ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ยืดเวลาต่อไปอีกสักนิด เธอดีใจ ที่ชานนท์ติดต่อกลับมาแอบหวังลึกๆว่าวันนี้จะได้มีโอกาสทวงถามถึงโอกาสที่ชานนท์เคยเกริ่นนำไว้ก่อนหน้านี้จึงใช้เวลาระหว่างรอคิดหาคำพูดดีๆเพื่อพูดกับเขาความช่วยเหลือจากชานนท์คือท่อน้ำเลี้ยงหล่อเลี้ยงธุรกิจของครอบครัวเธอภัทรดาจะไม่ยอมให้สิ่งที่ทำมาต้องสูญเปล่าจึงไม่หมดหวังที่จะขอโอกาสต่อลมหายใจให้เลิศศาสตรานนท์เพิ่มและทันทีที่เขาเปิดประตูเข้ามาชานนท์ก็ไม่รีรออะไรอีกจู่โจมในแบบที่ไม่เปิดโอกาสให้ภัทรดาได้ทันตั้งตัวตรงเข้ามากอดเธอจูบเธอด้วยความโหยหาและเร่าร้อนทำราวกับว่าอดอยากปากแห้งมาจากไหนทั้งที่ชานนท์ไม่เคยขาดผู้หญิงข้างกายเลยไม่ใช่หรอกหรือและเธอก็ไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดว่าคนอย่างเขาจะยอมอดในเรื่องนี้ในเมื่อทุกครั้งที่ชิดใกล้กันชานนท์จะแสดงให้ภัทรดาเห็นอยู่ตลอดว่าเรื่องนี้มีความสำคัญกับชีวิตเขายังไงบ้างเขาจะไม่ยอมขาดเรื่องนี้แน่ แต่ไม่ว่าชานนท์จะอดอยากมาหรือไม่แล้วยังไง ในเมื่อบัดนี้รสจูบของเขาเต็มไปด้วยความร้อนแรงดูดกลืนลมหายใจห้วงสุดท้ายของภัทรดาหญิงสาวคิดว่าหากเขาไม่ปล่อยให้เธอเป็นอิสระในช่วงเสี้ยวนาทีนี้เธอก็คงไม่พ้นต้องขาดอากาศหายใจแน่จนกระทั่งไม่เหลือหนทางเอาตัวรอดเว้นไว้ให้อีกต่อไป ภัทรดาจึงจำต้องดับเครื่องชนยอมสูบกลืนอากาศเพียงน้อยนิดที่ยังเหลืออยู่ในโพรงปากของเขา สอดผสานสัญชาตญาณขับเคลื่อนให้ทุกอย่างดำเนินไป ภัทรดาลืมหมดทุกสิ่งที่เคยเตรียมเอาไว้แม้กระทั่งว่าเธอตั้งใจมาที่นี่เพื่อสิ่งใด ท้ายที่สุดภัทรดาก็ไม่สามารถทัดทานกระแสสวาทที่กำลังโอบล้อมอยู่ได้ระทวยอ่อนปล่อยให้ชานนท์ชักนำจนกระทั่งร่างแน่งน้อยไม่สามารถที่จะทนรับแรงแห่งความปรารถนาที่ชานนท์พยายามปรนเปรอเธออยู่ได้อีกมือทั้งสองจึงคว้าเกาะที่หัวไหล่ของเขาเอาไว้ฝังคมเล็บลงไปบนนั้นปล่อยให้เขาถ่ายทอดสิ่งที่เธอแสนรังเกียจเข้ามาสู่ร่างกายพร้อมๆกับการโบยบินของฝูงผีเสื้อรอบๆตัวเธอ ชานนท์ดูพอใจ กับสิ่งที่เขาได้รับนั่นทำให้ภัทรดาพลอยใจชื้นขึ้นเธอจึงค่อยกล้าเอ่ยถามเมื่อยามที่เขาเดินออกมาจากห้องน้ำคุณนนท์คะฉันอยากจะพูดในเรื่องที่เราเคยพูดค้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เรื่องอะไรชานนท์แซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ คุณเคยบอกว่าคุณอยากให้โอกาสเลิศศาสตรานนท์เพิ่มใช่ไหมคะ3 เดือนคงไม่พอฉันคิดว่า ภัทรดาพยายามขุดคุ้ยความทรงจำของเขาดวงหน้าหล่อเหลาคลี่ยิ้ม แต่คุณไม่สนใจมันนี่คุณดาไม่อย่างนั้นคุณคงไม่ปฏิเสธผมในวันนั้นใช่ไหมครับ ภัทรดากลืนน้ำลายเหนียวเหนียวลงคอเธอไม่เคยต้องง้อใครมากถึงเพียงนี้ชีวิตลูกคุณหนูคนสุดท้องของตระกูลมีแต่ความสะดวกสบายอยากได้สิ่งใด ก็เป็นต้องได้จึงรู้สึกอดสูกับสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลานี้ยิ่งนักหากก็ทำอะไรไม่ได้จะรู้สึกอย่างไรก็ต้องทนข่มเก็บเอาไว้หญิงสาวทำได้เพียงเท่านั้นจริงๆเธอปิดเปลือกตาลงไล่ศักดิ์ศรีให้หนีหายไป ด้วยความอ่อนล้าเหลือกำลัง ประสบการณ์ครั้งที่ผ่านมา คือบทเรียนสอนได้อย่างดีว่า เขาคือผู้กุมอนาคต ทั้งหมดของเลิศศาสตรานนท์เอาไว้ หากเขาเลือกที่จะตัดโอกาส เธอก็ไม่มีสิทธิ์จะเรียกร้องสิ่งใดได้อีก นอกเสียจากก้มหน้าก้มตา ยอมรับชะตากรรม เพียงเท่านั้น นะคะคุณนนท์ เลิศศาสตรานนท์ต้องการความช่วยเหลือจากคุณจริงๆนะคะ ได้โปรดเถอะค่ะ ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ภัทรดาพยายามอ้อนวอนชานนท์ ในขณะที่ชานนท์รู้ทันเธอทุกอย่าง หญิงสาวเป็นคนที่แสดงละครไม่เก่งนัก เธอพยายามกลั้นฝืนใจ ขอร้องเขา ชานนท์ดูออกทุกการกระทำ แต่ก็นั่นละการทำให้คุณหนูน้อย แห่งเลิศศาสตรานนท์ทนฝืนใจได้ถึงเพียงนี้ เรียกว่าเขามาไกลเกินกว่าเป้าหมาย และเขาก็พอใจกับผลลัพธ์นี้เป็นอย่างมาก ผมไม่ใช่คนใจอ่อน และถ้าใจอ่อนจริง ผมก็คงจะหยุดรถเพื่อลงไปช่วยคุณตั้งแต่วันนั้นแล้ว วันที่คุณวิ่งตามผมจนล้มลงไงคุณดา ชานนท์ต้องการให้ภัทรดารู้ว่าเธอไร้ความหมายกับเขามากเพียงใด จะได้เจียมตัวไม่กล้าคิดปฏิเสธคนอย่างเขาอีก ใช่แล้ว ชานนท์ต้องการให้บทเรียนแก่ภัทรดา ยอมแม้กระทั่งยกเลิกนัดที่จะได้พบเจอกับเธอ ยอมละทิ้งเนื้อนิ่มและสัมผัสละมุนจากร่างกายที่แสนอ่อนหวานเพื่อให้บทเรียนเธอในวันนี้ ดวงตาของภัทรดาตระหนกเล็กน้อย เขาเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยหรือ ชานนท์เดินเข้ามาใกล้ ใช้หลังมือไล้เบาๆที่ข้างแก้มนวล คุณสวยมากเลยนะคุณดา คุณสวยทั้งหน้าตา กิริยามารยาท ผิวกาย แต่คุณไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวที่มีคุณสมบัติเหล่านี้หรอกนะ คุณก็น่าจะรู้ คุณปฏิเสธผมเมื่อใด ผมก็ยังมีผู้หญิงมากมายคอยรอคิว เพื่อมาให้บริการผมอยู่ แล้วคุณคิดหรือว่าคนอย่างผมจะอดอยากในเมื่อยังมีผู้หญิงมากมาย รอทำหน้าที่นี้อยู่ ภัทรดาทราบความจริงข้อนี้ดี เธอหน้าหมองลงทันตา นี่หมายความว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ต้องสูญเปล่าและจบสิ้นลงภายใน3 เดือนอย่างนั้นหรอกหรือ หญิงสาวพยายามก้มหน้าเพื่อปกปิดความผิดหวังและเสียใจ ทว่าก็ไม่รอดพ้นสายตาที่แหลมคมของชานนท์ได้ เธอเป็นคนเก็บความรู้สึกไม่เก่งเอาเสียเลย ชานนท์คิดว่าเขาเล่นกับความรู้สึกของเธอเพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ ความจริงแล้ว3 เดือนฟังดูก็สั้นนักนะ ภัทรดาเงยหน้าขึ้นมองตบดวงตาสีช็อกโกแลตแสนสวยของชานนท์ใจดวงน้อยเริ่มมีความหวังขึ้นมา แล้วทำไมถึงไม่ให้โอกาสกันล่ะคะคุณนนท์ เธอรีบถาม ชานนท์ส่งยิ้มมาให้เธอ รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่น หากภัทรดาทราบดีว่า ไม่ใช่เช่นนั้นหรอก ไม่เช่นนั้น เขาคงไม่ยอมปล่อยให้เธอล้มลงในวันนั้นโดยไม่หันหลังกลับมามอง ทุกอย่างคือธุรกิจ มีข้อแลกเปลี่ยน หากก็ยังอดดีใจไม่ได้ เพราะหมายถึงการมาที่นี่ของเธอในวันนี้อาจจะประสบความสำเร็จ แสดงให้ผมเห็นตีคุณดา รั้งผมเอาไว้ ภัทรดายังนั่งนิ่ง เธอไม่ทราบจริงๆว่าจะรั้งชานนท์เอาไว้ได้อย่างไร เขาจึงช่วยตอบกลับมาให้ว่า ทำให้ผมพอใจ ภัทรดาจึงทราบได้ในนาทีนั้น ว่าเขาต้องการอะไรจากเธอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังนั่งนิ่ง มีเพียงผิวแก้มระเรื่อร้อนเผาและเรือนร่างที่เริ่มสั่นขึ้นมาเท่านั้น ที่แสดงให้เขาเห็นว่าเธอเข้าใจความหมายของเขาทุกคำ จึงเป็นชานนท์ที่ทิ้งตัวลงนั่งเคียงข้าง ร่างเปลือยที่มีเพียงผ้าห่มคลุมกายอยู่ถึงหน้าอก แล้วค่อยๆดึงมันออก เพื่อให้เห็นว่าเธอมีผิวกายที่งามละเอียดมากเพียงใด จะระเรื่องามเหมือนพวงแก้มของเธอในเวลานี้หรือไม่ ชานนท์ชักอยากจะสำรวจ และเมื่อภัทรดาพยายามห้ามไว้ เขาก็กระซิบเบาๆที่ข้างหูของเธอ เพื่อสยบความเคลื่อนไหวว่า หรือว่าคุณอยากจะเป็นฝ่ายเริ่ม คุณอยากจะเป็นฝ่ายที่แตะต้องผมมากกว่าใช่ไหมครับคุณดา ฟังแล้วเป็นภัทรดาที่อ่อนอกอ่อนใจ ยอมให้ชานนท์ทำตามความต้องการไม่คิดแม้จะห้ามจนกระทั่งเขาได้เห็นทุกสัดส่วนของเธอปรากฏชัด แก่สายตาบังเกิดรอยยิ้มพอใจ ขึ้นบนดวงหน้าหล่อเหลา ผมให้โอกาสเลิศศาสตรานนท์เพราะคุณไม่ใช่หรอกหรือคุณดา และหากมันจะดำเนินต่อไป ก็มีเพียงเหตุผลเดียวเพียงเท่านั้นนะ ก็คือคุณต้องทำให้ผมพอใจ มากกว่าที่เป็นอยู่ ภัทรดามองตบดวงตาสีช็อกโกแลตแสนสวย ชานนท์ตบตอบ ดวงตาสั่นระริกของเธออ่านง่ายและแสนไร้เดียงสาไร้เดียงสาพอๆกับกิริยาที่เธอแสดงให้เขาเห็นในยามที่ชิดใกล้กันในทุกๆครั้ง ชานนท์ชอบสิ่งที่เธอเป็นอ่อนหวานใสซื่อและก็ตื่นกลัว แต่ขณะเดียวกันก็ส่งเสน่ห์อย่างเหลือล้นในแบบที่ไม่เคยได้จากผู้หญิงคนไหน แสดงให้ผมเห็นสิคุณดา แสดงให้ผมเห็นว่าคุณให้ความสุขกับผมได้จริงๆ และเมื่อเธอยังนั่งนิ่งเขาจึงออกคำสั่งว่า จูบผม ก็แค่จูบคงไม่ได้ยากอะไร ภัทรดาคิด พร้อมเคลื่อนตัวเข้าหาแม้ว่าเธอจะไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มจูบเขาก่อนเลยสักครั้งก็ตามทีแต่ดูเหมือนว่าชานนท์จะไม่ได้พอใจเพียงเท่านั้น ผมอยากให้คุณลองจูบผม ที่ตรงนี้ แล้วเขาก็เคลื่อนสายตาลงไป ยัง ขอเซ็นเซอร์ตำแหน่งนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เซ็นเซอร์เนี่ยนิยาอาจจะถูกสั่งขังจากพี่ยูได้ค่ะพี่ยูที่ไม่ได้หมายถึงกงยูนะคะเป็นอันว่ารู้กันนะคะโอเคเราเริ่มกันต่อเลยนะคะ คุณนนท์ ภัทรดาตั้งใจจะยอมเขาแต่คิดว่าสิ่งที่เขาออกคำสั่ง มันมากเกินไป ทำไม่ได้สินะ ไม่เป็นไร ผมเองก็ไม่เคยต้องบังคับใครสักที ชานนท์ไม่ได้กล่าวเกินจริงเลยแม้แต่น้อยสาวสาวคู่นอนร่วมร้อยต่างก็ชอบปรนเปรอเขาแบบนี้กันทั้งนั้น ชายหนุ่มจึงอยากจะลองลิ้มรสสัมผัสจากเธอบ้างว่าจะแตกต่าง กับผู้หญิงคนอื่นๆที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาหรือไม่ ฉัน ภัทรดาพูดไม่ออกและชานนท์ก็ไม่ได้สนใจในคำของเธอด้วยเมื่อเขาผุดลุกขึ้นภัทรดาคิดว่าสิ่งที่เธอเพียรพยายามทำมาจะต้องสูญเปล่าไปแล้วแน่ๆไม่เธอจะไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้นเธอมาไกลเกินกว่าที่จะถอยหลังกลับไปได้เสียแล้ว ภัทรดาปิดเปลือกตาลงละทิ้งความอายทั้งหมดไป ฉันจะทำค่ะ เธอบอกเขาทั้งที่เปลือกตายังคงปิดอยู่พร้อมเอื้อมมือไปจับมือของเขาเอาไว้ภาวนาไม่ให้มือของเธอเย็นเยือกจนเกินไป ชานนท์จะได้ไม่ต้องรับรู้ว่าเธอกำลังประมาต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้มากเพียงใด ชานนท์หยุดนิ่ง เสี้ยวนาทีตั้นๆก่อนหันกลับมาหาภัทรดาคิดเสียดายที่เธอเอาแต่ก้มหน้าชานนท์จึงไม่ได้มีโอกาสเห็นว่าขณะนี้ดวงหน้าสวยหวานของเธอ จะระเรื่อมากเพียงใด จึงใช้มืออีกข้างเชยคางเธอขึ้น จึงได้เห็นว่าบัดนี้พวงแก้มนวลได้เปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มขึ้นลามลงไปจนถึงลำคอและต่ำลงไปกว่านั้น แล้วจะรออะไรอยู่อีกล่ะคุณดา ภัทรดาตัวตันเธอกับเขาเคยใกล้ชิดกันมากกว่านี้ไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ อีกทั้งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วแล้วทำไมเธอจะต้องกลัว ภัทรดาพยายามถามตัวเองแต่ก็นั่นล่ะหญิงสาวไม่สามารถขับเคลื่อนให้ทุกอย่างดำเนินไป ดังที่ควรเป็นได้เธอนั่งนิ่งเป็นเสาหินแกะสลักเลยทีเดียวดีใจที่ชานนท์ไม่ได้หนีหายยังคงยืนอยู่ตรงนั้น และให้โอกาสกับเธอเมื่อเขาปลดผ้าขนหนูที่พันรอบกายออกจนมันร่วงหล่นไปอยู่ที่พื้นหินอ่อนขาวสะอาดตาเผยให้เห็นเนื้อหนังที่ถูกต้อนเอาไว้กระจ่างชัดแก่สายตา ภัทรดาไม่ได้ตกใจ ดังครั้งแรกที่เคยเห็นเขาในลักษณะนี้ตรงกันข้ามกลับใจชื้นขึ้นเมื่อเห็นว่าเขายังไม่ได้ใหญ่โตดังที่ควรเป็นอย่างน้อยที่สุดมันก็ช่วยลดความน่ากลัวที่กำลังกัดกินใจของเธออยู่ในเวลานี้ได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งชานนท์บอกกับเธอว่า ปลุกมันขึ้นมาสิคุณดา เมื่อเธอเอาแต่มองโดยไม่เริ่มสักทีจึงเป็นชานนท์ที่เคลื่อนมืออีกข้างที่ว่างอยู่มาจับมือเล็กๆที่ตะปบจับมืออีกข้างของเขาเอาไว้แล้วเอามือเล็กๆที่แต่นุ่มนิ่มข้างนั้นจับตรง ขอเซ็นเซอร์ยาวๆอีกครั้งนะคะตรงนี้เพราะว่ามันเยอะเกินไปค่ะแล้วเราก็ไปต่อกันที่ ถึงเวลาที่คุณควรต้องใช้ปากของคุณแล้วล่ะคุณดา เสียงของชานนท์เรียกสติ ในเมื่อเธอเลือกแล้วเธอก็ควรเดินหน้าไม่ใช่หรอกหรือหญิงสาวเผยอกลีบปากปิดเปลือกตาลงใช้สัญชาตญาณนำทางหวังเพียงแค่ให้เขาพอใจ แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความเงอะงะมากก็ตามทีแต่ชานนท์ก็ไม่ได้ว่าอะไร ทุกอย่างรอบกายเงียบเสียจนภัทรลดาเริ่มใจคอไม่ดีจึงเหลือบขึ้นมองจะได้รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไปดีก่อนเปลี่ยนเป็นความดีใจ เมื่อเห็นว่าดวงตาสีช็อกโกแลตของเขาบัดนี้ปิดอยู่หากภัทรลดาไม่เข้าข้างตัวเองจนเกินไป เธอก็คิดว่าเขาน่าจะกำลังพอใจอยู่ส่งให้คนที่กล้ากล้ากลัวกลัวพอมีกำลังใจ ขับเคลื่อนสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นให้ดำเนินต่อไป ทั้งปากและมือแต่แล้วอยู่ๆชานนท์ก็ประกาศกร้าวขึ้นว่า พอแล้วคุณดา ภัทรลดาชะงักนิ่งเสียงเขาเหมือนกำลังโกรธและไม่พอใจ เธอคงทำอะไรผิดไปแล้วแน่ๆ ก็ฉันไม่เคยเธอสารภาพและเพราะไม่เคยอย่างไรเล่าเธอจึงไม่เหมือนคนอื่นเธอจะรู้ไหมความเงอะงะที่เธอกระทำช่างแสนรันจวนและมันก็กำลังทำให้ชานนท์คลั่งจนแทบควบคุมตัวเองไม่อยู่นี่ถ้าเขาไม่หยุดเธอเอาไว้เสียก่อนเขาคงได้ทำเรื่องน่าละอายในปากของเธอไปเสียแล้วทั้งที่เธอเพิ่งจะทำให้เขาหมดเรี่ยวแรงไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสียด้วยซ้ำ ไม่ได้เรื่องเลย ชานนท์ต่อว่าเธอเพื่อกลบเกลื่อนด้วยไม่อยากให้เธอรู้ว่าเธอมีอิทธิพลเหนือเขาในเรื่องนี้ในเมื่อที่ผ่านมาเขาควบคุมตัวเองได้ดีอยู่เสมอไม่ใช่หรอกหรือส่งผลให้คนฟังหน้าแหยทำได้แค่เพียงก้มหน้าชะตากรรมของเลิศศาสตรานนท์คงได้แค่3 เดือนเป็นแน่แท้ อุ๊ย เธอร้องเสียงหลง เมื่อถูกเขากดลงให้นอนอยู่บนเตียงโดยมีร่างของเขาตามลงมาทาบทับด้วยเรือนกายแข็งแรงเปลือยเปล่าส่วนเธอเล่าก็อยู่ในสภาพไม่ต่างกันเลย ในเมื่อให้บริการผมไม่ได้ผมก็เห็นจะต้องบริการตัวเองแล้วล่ะ เพราะอย่างน้อยที่สุดเขาก็ยังสามารถเป็นผู้คุมเกมเธอทำให้เขาคลั่งมากแค่ไหนเขาก็จะลงโทษให้เธอคลั่งตามมากแค่นั้น ส่วนภัทรลดานั้นก็ได้แต่งงงันตามเกมของคนมากประสบการณ์ไม่ทันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถูกมัดกล้ามเนื้อแข็งแรงบดเบียดเนื้อสัมผัสเนื้อไฟปรารถนาลุกพรึบกลายเป็นไฟร้อนแผดเผาทำให้เธอไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อีกต่อไป เส้นผมสวยดำขลับราวกับเส้นไหมแผ่สยายไปทั่วใบหมอนพร้อมเหงื่อเม็ดเล็กๆที่ผุดซึมออกมาจากไรผมชื้นเปียกไปหมด ภัทรลดาไม่สามารถฝืนทนได้อีกต่อไป ยกมือเล็กๆขึ้นคล้องรอบคอของเขาโยกขยับหมายระบายความรู้สึกอึดอัดที่เอ่อท้นซึ่งก็เป็นจังหวะที่เขาเข้ามาเติมเต็มขยับเคลื่อนส่งให้เธอทะยานสูงภัทรลดาไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนอกจากเดินตามไป บนเส้นทางที่เขาขีดรอเอาไว้ คนทั้งสองจับมือเดินตามกันไป จนกระทั่งถึงที่หมายสุดท้ายระหว่างชายและหญิงนั่นเองที่ก่อให้เกิดเป็นเสียงร้องต่ำลึก หลุดออกมาจากกลีบปากคู่งามส่วนชานนท์นั้นก็มีสภาพไม่ต่างกันนักเธอทำให้เขามีความสุขในเรื่องนี้เหมือนที่เคยเป็นมาชานนท์คลี่ยิ้มออกมาด้วยความพอใจ เขาและเธอเข้ากันดีได้มากๆในเรื่องนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่8ของเราร้อนแรงและแซ่บเวอร์เลยใช่ไหมคะ <laughs> แต่สำหรับใครที่คิดว่ายังไม่แซ่บนะคะก็อย่าเพิ่งตกใจค่ะเพราะนิยาพยายามตัด love scene ออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่สามารถผ่านด่านพี่ยูที่ไม่ใช่กงยูไปได้แน่ๆค่ะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามในรูปแบบเต็มๆแบบไม่เซ็นเซอร์เลยนะคะ ก็สามารถกดดาวน์โหลดอีบุ๊กได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะคะ สุดท้ายนี้ชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้นิยาด้วยนะคะ และก็ห้ามลืมกดไลค์กดแชร์ และก็สั่นกระดิ่งให้นิยาด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆในตอนถัดไปค่ะ สัญญานะคะ จะพยายามอ่านให้ต่อเนื่องมากที่สุดเลยค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบไม่ขาดตอนนะคะ รักค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ส่วนวันนี้นิยาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ